แฟนลูกยางสงสัยหลังเห็นช็อต เคียร่าฟานรีนักตบสาวทีมชาติแคนาดาเบอร์สามร้องไห้ทำสะเทือนใจหลังรู้สาเหตุ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์สอง ณ นิวสันเนลสันยิมเนเซียม กรุงบราซิเลียประเทศบราซิลนัดที่สาธารณรัฐโดมินิกันลงสนามพบกับทีมชาติแคนาดาสรุปผลการแข่งขัน สาธารณรัฐโดมินิกันชนะแคนาดา สามถึงสอง เซต ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบห้าถึงสิบสาม โดยในการแข่งขันดังกล่าวช่วงเซตที่หนึ่งคีราฟานรีคีราแวนเรียทีมชาติแคนาดาเบอร์สามอยู่ดีๆก็น้ำตาไหลก่อนจะเริ่มทำการแข่งขัน สีหน้าเหมือนมีเรื่องสะเทือนใจกับอะไรบางอย่าง แต่ก็ยังทำการแข่งขันปกติ ซึ่งทางด้านแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็เห็นคลิปดังกล่าวก็สงสารเป็นอย่างมาก ต่อมาก็ทราบสาเหตุว่าที่ฟานรีกร้องไห้กลางสนาม เนื่องจากมีการยืนไว้อาลัยให้กับกรรมการคนหนึ่งที่เสียชีวิต เพราะทางด้านฟานรีกก็เพิ่งสูญเสียคุณแม่ไปเช่นกัน ซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุที่การแข่งขัน สัปดาห์ที่หนึ่งที่ประเทศตุรกีไม่มีชื่อของเคียร่าฟานรีกลงแข่งช่วยทีมจนมาการแข่งในสัปดาห์ที่สองณกรุงบราซิเลียประเทศบราซิลถึงมีชื่อของเคียร่าฟานรีกซึ่งทางด้านแฟนกีฬาชาวไทยก็ส่งกำลังใจให้และชื่นชมที่เคียร่าฟานรีกเข้มแข็งและกลับมาเล่นช่วยทีมชาติอีกครั้ง ปัจจุบันทีมชาติแคนาดาทำผลงานอยู่อันดับที่แปด ซึ่งแข่งครบแปดเกมแมตช์แล้วในสัปดาห์ที่สองมีสิบแต้ม สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ที่ช่อง เจ็ด เอช ดี จะถ่ายทอดสดทุกแมตช์ที่สาวไทยลงทำการแข่งขัน ทั้งทีวีปกติและออนไลน์ส่วนบักอาบู ดอท ทีวี จะถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกทุกคู่